โครงการเราชนะนะคะ โอนเข้าเป๋าตังสัปดาห์ละ 1,000 บาท โอนทุกวันพฤหัสบดีนะคะ แต่ไม่จ่ายเป็นเงินสดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการเราชนะมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน อธิบายว่า โครงการเราชนะค่ะ จะไม่ใช่เป็นตัวเงินสดนะคะ เพราะสถานการณ์โควิดไม่อยากจะให้จับเงินสดค่ะ แต่เป็นการใช้สิทธิ์ที่รัฐบาลต้องจำกัดสิทธิ์นะคะ เพื่อนำไปช่วยเหลือคนตัวเล็กด้วยกันเองค่ะ เพราะสถานการณ์โควิดนะคะ จึงไม่อยากให้จับเงินสดค่ะ แต่เป็นการใช้สิทธิ์ที่รัฐบาลต้องจำกัดสิทธิ์ เพื่อนำไปช่วยเหลือคนตัวเล็กด้วยกันเองค่ะ เพราะเงินสดไม่สามารถติดตามการใช้จ่ายได้นะคะ ถ้าไม่ใช่กลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะเป็นการโอนเงินเข้าเป๋าตังค่ะ สัปดาห์ละไม่เกิน 1,000 บาทต่อสัปดาห์ โอนทุกวันพฤหัสบดีนะคะ แต่จะเป็นการโอนเข้าเป๋าตังให้ค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดหมดภายในสัปดาห์นั้นๆนะคะ ดังนั้นสามารถสะสมได้ค่ะ และไม่จำกัดวงเงินที่จะใช้ในแต่ละวันด้วยนะคะ ซึ่งจะต่างจากคนละครึ่งค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวดีๆ ที่เอามาฝากกันค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ